ลูกทั้งสองของชมพู่ อารยา ถ่ายภาพคู่ลุงเคน ธีรเดช เรียกได้ว่าน่ารักมากจริงๆสำหรับ น้องสายฟ้าพายุ ที่สำหรับลุงเคน ธีรเดชล่าสุดในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น บนอินสตาแกรมของหน่อยเคนได้โพสต์ภาพคู่ น้องพายุสายฟ้า พร้อมเขียนข้อความว่า รับบทในแบบ3ลุงขอถ่ายด้วยหน่อยค่ะ คิดถึงจึงมาหา โดยโพสต์นี้ลุงเคนกับเด็กๆเรียกได้ว่าหล่อแพ็ค3เลยล่ะค่ะ ใส่หมวกและเสื้อสีขาวถอดแบบความหล่อกันมาเป๊ะเลย หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายค่ะ
No.